คือเราได้ยินตั้งแต่เด็กๆละ
อืม
โรคมะเร็งเป็นโรคกรรมต้องไปทำบุญเยอะๆฉันจะแก้ไขยังไงอะเราต้องเป็นคนแบบไหนมันถึงจะไม่เป็นโรคกรรมแบบที่เขาบอกละโทษตัวเองว่าตัวเองอะไม่ดีที่ป่วยคำว่ามะเร็งมาคือทุกคนก็ต้องคิดถึงความตายอยู่แล้วอะมันก็ผุบขึ้นมาในหัวโบอ้าวแล้วตายแล้วฉันจะไปไหนอะ
อืม
โบไปหาจิตแพทย์เถอะ เขาก็แก้ความคิดโบได้บางอย่างให้โบทานอะไรบางอย่างที่แบบช่วยในเรื่องของการนอนหลับ แต่เรื่องอื่นๆที่มันยังอยู่ในใจว่าเรารู้สึกผิดอะมันยังไม่ได้ถูกคลายไป
อืม
ก็ให้หนังสือโบมาเล่มหนึ่งตอนที่เขารู้ว่าโบไม่สบาย แค่หยิบมาอ่านก็คือเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะแค่บทแรกก็คือเรื่องนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวคุณ มันเหมือนมันเป็นประโยคเปิดไฟอะ พลิกความคิดทุกสิ่งทุกอย่าง พลิกปัญหา ที่โบเคยจมอยู่อะเรามาเป็นคนที่เชื่อในพระเจ้าอะ ตั้งแต่นี้มามันเหมือนแบบทางมันสว่างขึ้นเรื่อยๆความเข้มแข็งในใจอะมันมากขึ้นมันค่อยๆปรับ
อืม
ไปเรื่อยๆมันโดนปรับโดยอัตโนมัติอะ น้องกลับมาอีกมันมีเซลล์มะเร็ง
อืม
และหมอคิดว่าน่าจะเป็นตัวเดิมเฮ้ยโบรู้ว่าตอนนี้โบกำลังอยู่ในเรือ ที่เจอพายุรุนแรงมากเลยแล้วโบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฝั่งอยู่ตรงไหน แต่แบบโบไม่สนใจแล้วว่าฝั่งอยู่ตรงไหน หรือว่าพายุจะรุนแรงแค่ไหน โบสนใจแค่ว่าในเรือโบ มีพระเจ้าคือถามว่าเสียใจไหมตกใจไหมเราเป็นมนุษย์เราต้องมีความเสียใจเกิดขึ้นเราต้องตกใจเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าโบรู้สึกว่าตัวโบเองความเข้มแข็งที่มีอ่ะมันมาไกลจากวันที่ตอนอายุ31นั้นมากๆเลยอะค่ะแล้ววันที่โบไปฟังผลหมอบอกว่าดีใจด้วยนะมันไม่ได้ลามไปไหน
อืม
ที่โบได้รับข่าวดีอะโบขอบคุณพระเจ้าทุกเหตุการณ์อะคือพระเจ้าทำให้โบเป็นคนถ่อมใจ ว่าพระเจ้าจะอนุญาตให้มันกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้โบก็ยัง surrender กับพระเจ้าอยู่ดี เรารู้แล้วว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว มีใครอยู่ด้วยกับเรา เราแน่ใจว่าทางที่เราจะไป เมื่อเราหมดลมหายใจกับโลกนี้ อะไรรอเราอยู่อันนั้นอ่ะมันกลายเป็นแบบว่าพลังเป็นสันติสุขในใจจริงๆ